สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube ก่อนกลับบ้านแวะทำชั่วโมงครับ ทางผ่านกลับบ้านพอดีครับ บอกสองชั่วโมงนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยจะหมดแล้วนี่เหลือสองตอนนี่ เหลือสองตอแล้วก็นี่สองต้นนี่ครับ <laughs> สองสามตอสี่ตอกับต้นไม้เนี่ย จอมปลวกก็ไปแล้ว ตอก็ไป ห้าหกตอแล้วครับ มันเป็นดินทรายครับ แล้วก็ เขาไถจนมันจะออกอยู่แล้วนะ เจ้าของเขามีรถไถเนาะนี่อย่างนี้ก็จอมปลวกนะครับนี่ เขาไถออกหมดแล้วนี่ แต่เขาบอกเรานานแล้วแหละ เราไม่ได้มาครับ จะได้ชั่วโมงหนึ่งไหมนี่ ท่านผู้ชมเวลา รถเดินนี่ คิดยังไงครับ คิดบวกเวลาไปเลยไหมครับ มันงานมันน้อยแบบนี้นี่มันต้อง บวกหมดเนาะ ไม่งั้นนี่ ไม่งั้นนี่ ไม่ได้อะไรแน่นอนเลยนี่ ตอก็ไม่มีตอใหญ่ครับ ขุดหน่อยดึงมันก็หลุดแล้ว แต่เราก็ไม่เอาเปรียบอยู่แล้วแหละ เราทำให้เขาตามที่เราเคยทำเลย เร็วที่สุดนั่นเลยครับ นายหน้าก็มาดูงานก็กะ กะว่า มันจะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็บอกเรามาว่าประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงก็ยัง ว่าคุ้มไหมเนาะ ถ้าไม่ใช่ทางผ่านนี่มันลงทำไม่ได้นะ ถ้าตั้งใจมาทำนี่สองชั่วโมงนี่ ชั่วโมงละ ไม่เท่าไหร่ ชั่วโมงละสองพันพอเดือนนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่มาทำให้เขาก็ไม่มีคนมาทำให้เขาอย่างว่านะ ทำทำไปช่วยกันไป อย่างดินน่ะ บอกสองร้อยเที่ยวครับ ได้เจ็ดสิบแปดเที่ยวไม่มีที่ใส่เลย ถนนนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ ลากประสานกันนะครับสองต้นนี้ มันจะ ทำให้ดึงยากถ้าเราตัดไม่ขาด เราต้องตัดขาดมันให้ได้ มันถึงจะออกง่ายครับ นี่เวลาค้ำบิดแบบนี้บางคนก็ว่ามันเสียเอวบางคนก็ ว่ามันดีเราจะฟังใครดีครับ ถ้าไม่ค้ำบิดมันก็ไม่ไปนะ มันไปอยู่ครับแต่ว่ามันแพ้ไอ้ สายแตกก็เคยแล้วครับนี่เดินไปเดินไปไม่ค้ำบิดนี่สายแตก บางคนก็ว่ามัน save ตัวเดินบางคนก็ว่ามันเสียเอวไม่รู้จะฟังใครเนาะ ไม่ออกอีก แต่ว่า สำหรับผมนะ ถ้าตรงไหนมันลื่นๆเลี้ยวง่ายๆผมก็ไม่ค้ำถ้าตรงไหนมัน เลี้ยวแล้วมันเหมือนมันจะไม่ไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไปยากเนี่ย ค้ำเลยครับ สำหรับส่วนตัวนะ เขาทำมาไว้ให้ใช้งานทุกอย่างนะครับรถเนี่ย ทำไปมันไม่ไม่รู้อันไหนผิดอันไหนถูกหรอก บางที เอา มันก็ไม่ได้พังเพราะไอ้เราเดินบิดเดินอะไรเนาะบางที นี่อย่างเรามางัดมาดึงอย่างนี้นี่ ทำให้เอวเสีย เหมือนกันแหละครับแต่ว่า มันก็อย่างว่าแหละเนาะ มันก็ไม่ได้เสียวันหนึ่งวันเดียวนะรถเนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ก็ตามสถานการณ์จริงครับ ตามหน้างานนั่นแหละ จำเป็นต้องใช้แบบไหนก็ใช้ไปครับ แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ จอดครับทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ แบบนี้เขาก็ห้ามทำนะ แบบนี้เขาก็ห้ามทำนะ สรุปแล้วไม่ต้องทำครับ เพิ่งจะมีตอใหญ่ๆหน่อยก็สองตอนี่แหละครับ นอกนั้นก็มีแต่ เล็กๆ <coughs> ไม่ได้ขุดเลยนะ ดึงเอาเลยครับ ว่ารถไถเขาก็ไถไปแล้วเนี่ย นี่อย่างนี้แหละนี่ นี่เขาก็ไถไปแล้วล่ะครับแต่ว่ามันเขาไถลงไม่ลึก พวกนี้มันรากลึกครับ ตอใหญ่ๆเนี่ยมันลึก ถ้าขุดไม่ลึกมันก็ไม่ออก รากมันเยอะครับ พยายามจะไม่งัดรถมากนะครับ ใช้ไปถนอมไปนี่แหละ ถึงจังหวะบิดมันก็ ต้องค้ำบิดก็ต้องบิดนะครับ มันมันเลี้ยวโดยตัวเดินอย่างเดียวมันไม่ไปครับ มันพื้นที่มันไม่เสมอ มันต้องค้ำช่วยแล้วก็ต้องค้ำ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ เขาออกแบบมาให้ใช้ก็ใช้ไปเถอะ <laughs> มาก็ ให้มีความคิดว่าจะถนอมรถให้มากที่สุดนั่นแหละครับ ตรงไหนพอซับแรงได้ก็ซับแรง อย่าไปงัดเต็มกำลังเกินไปอย่างนี้ประมาณนี้เนี่ยความคิดผมนะ พยายามไม่งัดมากครับขุด ขุดให้มันถึงๆครับ นี่ถ้าเราขุดได้นี่มันออกไม่ยากเท่าไหร่นะ ตอนี่ ผมเห็นรถคันหนึ่งแต่ว่าไม่พูดหรอกว่ารถคันไหน เขาเอาตอออกไงล่ะครับ เขางัดแล้วเขาทิ้งไว้ในหลุมนี่เลยนะ แล้วรถไถจะเอาขึ้นได้ไหม ผมว่าเอาขึ้นยากนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตอยูคาหรอกเป็นพวกตออะไรตอต้นไม้ใหญ่อะ ผมมองเห็นว่าขนาดแมคโคร ตูดกระดกเลยนะนี่ถึงจะขึ้นนี่ดึงขึ้นนี่ผมไปมองดู เขาทดลองดันดูแล้วครับ มันมันฟูแล้ว ออกไม่ยากครับ เขาทดลองลองดันจนจนไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> จนมันกลมแล้วครับ เอา เราก็ดึงออกไป เขาคิดว่ามันภูมันน่าจะออกอะไรเขาก็เลยลองดูครับ แต่รถไถมันก็เป็นรถไถเล็กครับ สี่สิบแรง สามสิบ สามหกอย่างเงี้ย ไถเขาทำสวนมันสวนอ้อยครับแถวนี้ ไม่ใช่รถไถใหญ่ ถ้ารถไถฟอร์ดก็ออกได้อยู่ แต่ว่าก็ใช้เวลาหน่อย ไป เหลือหนึ่งตอยูคาแล้วก็ต้นน้ำเกลี้ยงครับ ต้นนี้ใครแพ้นี่เข้าใกล้ไม่ได้นะ อันตรายครับ บางคน เดินผ่านเฉยๆยังได้ไปหาหมอเลย ถ้าโดนยางเนี่ยโอ้ยยาง นี่ครับต้นน้ำเกลี้ยงนะครับเนี่ย ต้นน้ำเกลี้ยงนะนี่ ข้างหน้าเรานะครับ รู้ภาษากลางเขาเรียกต้นอะไร สองต้นนี่ก็ กระเบิดแม่นบ่ครับ ประมาณชั่วโมงครับ เต็มที่เลย ชั่วโมงแบบแน่นๆ เกินก็ไม่ถึงสิบนาทีหรอก ทำรีบทำรีบเสร็จรีบกลับ งานชั่วโมงกะไว้เยอะๆ ส่วนมากก็มีแต่อย่างนี้นะครับ พอไปทำนี่เสร็จก่อนตลอดเลย นั้นขุดสระ เขาตั้งงบไว้เจ็ดพันกี่ชั่วโมงเมื่อเขาคำนวณกัน เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ <coughs> พอไปทำได้ตังค์เขาห้าพันครับ <coughs> ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันเสร็จก็จะให้ทำยังไงล่ะ มันเสร็จ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ ก็ทำ ตามปกตินะครับ การทำงานไม่ว่าจะเป็นงานชั่วโมงงานเหมา ผมจะทำสไตล์เดียวกัน เท่ากันครับ ไม่รู้จะไปยืดเวลาเพื่ออะไรนะ คนทุกวันนี้เขารู้ครับ แต่ว่าแกก็หาอะไรให้ทำจนได้ตังเจ็ดพันแกอยู่ครับ เจ้านั้น หรือจอมปลวกล้มต้นไม้ ทำไปทำมา ให้ชั่วโมงมันเต็มครับ ถ้าจะทำงานชั่วโมงอยู่แถวนี้นี่เยอะนะครับ แต่ว่ารถดำมันไม่มีงานวิ่งมันก็เลยจำเป็นต้องกลับก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาทำรอบหลัง เขาชอบมากเลยนะ ขุดทรายก็ขุดชั่วโมงครับ เป็นคิวก็ไม่เอา เขา มาคำนวณคิวแล้วก็กับชั่วโมงนี่ ทำเป็นชั่วโมงเขาได้ เขาได้ราคาถูกกว่า ทีนี้เขาก็ไม่รอรถใคร รอแต่ คันเรานี่แหละครับ เพราะว่ารถอื่นเขาก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาหรอก งานมันราคาถูก นายหน้าเราก็ ไอ้นี่หน่อย เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงของหมู่บ้านหน่อย ก็เลยได้งานเยอะหน่อยครับ อาจจะลงสวยๆหน่อย มัน มันดันเนี่ยมันรถมันไม่แรงเท่าดึงนะครับ ก็เลย ดันไม่ค่อยอยากจะล้มหรอก ถ้าไม่ใช่ดันแบบว่า สูงๆอ่ะ ดึงนี่รถถลายไปเลยนะ นี่น้ำเกียงนะครับนี่ อันตรายอันตราย ตามปกติต้องดันให้ล้มมาฝั่งนี้นะนี่ ไม่ใช่มีแตนลามบ่นี่ เป็นแตนบินอยู่ครับเนี่ย น่าจะมีแตนลาม มีแน่ๆเลยผมว่า อ่ะ ต้องอยู่แถวนี้แหละ เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะถ้าเป็นแบบนี้ แม่เริ่มแตกออกมาแล้วครับแสดงว่าต้องมีรังมันอยู่แถวนี้นี่ ในต้นนี่แหละ ถ้าคนแพ้นี่มันตัดไม่ได้นะ โดนฝุ่นโดนอะไรนี่อันนี้เลย ถึงขั้นได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะ แต่ผมน่าจะไม่เป็นไรเพราะว่าโดนหลายรอบแล้วโดนต้นมันหลายรอบ โดนยางโดนอะไรก็โดนน่าจะไม่เป็นไรหรือว่า เป็นบางครั้งวะ ตอนขับรถไถก็โดนนะ ไปล้มต้นมันอย่างนี้นี่ ก็โดนบ่อยไม่เป็นไรครับ เมื่อก่อนไม่ได้ถ่ายยังไม่รู้จักถ่ายคลิปครับ ก่อนขับรถไถฟอร์ด ไปคู่กันสองคันสามคันครับ อ่ะเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็อนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ